สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาอีกมุมหนึ่งค่ะนี่ อีกมุมหนึ่งของฟาร์มเนาะค่ะ ตรงนี้จะสูงแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก็จะมีลมแห้งเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆทั้งหลายด้วยนำสุผู้สุคนที่มาเบิ่งมาแยง Pad Thai เนาะค่ะเนาะที่ได้เจอลมหนักๆเป็นลมวีๆเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋าคอยเบิ่งคอยแยง Pad Thai ไปเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างน่ะเพิ่นพาม้าย่างเด้อพี่น้องเด้อจะเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อบแก๊บแหน่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นอันนั่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอันพาม้าย่างเนาะเพิ่นก็ส่งเสียง ก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากัน นี่จ้ะ ก็เป็นดงดอกอีหยังบ่พี่น้องเห็นงาม Pad Thai ก็เลยจะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ งามอีหลีเด้อพี่น้อง เนี่ยเพิ่นเป็นดอกไม้ แต่ Pad Thai บ่รู้ดอกจ้ะว่าเป็นดอกหยังเนาะค่ะเนาะ เห็นดอกไม้บ่ได้เด้อค่ะเด้อ สวยงามบ่จ้า <laughs> เห็นคือ Pad Thai บ่งาม สีเพิ่นเหลืองผสมสีม่วงเนาะค่ะ เห็นความสวยความงามของเขาไม่ได้ คุณดอกไม้นะคะเนาะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ค่อยๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตาลาย <laughs> Pad Thai ก็บ่ได้เก่งดอกค่ะ รถก็ทางล่างเพิ่นเป็นหม้อง แล่นรถเร็วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นออกนอกเมืองแล้ว เพิ่นก็เลยแล่นเร็วเป็นเรื่องธรรมดา นะคะ สีเหลือง แต่หม้องนี้เพิ่นอัน บังลมเนาะค่ะเนาะมีต้นไม้บังลม ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งได้เนาะ บ่ซั้นก็จะลมวีวี ห้อยอีหยังล่ะพะนาง ห้อยอะไรไปจักรยานบ่ <laughs> จักรยานพาไปทั่วทีปติ อัน GPS เพิ่นน่ะมั้ง <laughs> เป็นคือจั่งล้ออันจักรยาน ล้อวิบากนี่ล่ะพี่น้อง จักรยานวิบาก อันนี้เพิ่นก็เป็นโรงไฟฟ้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ของอันรีมิเคน รีมิเกนเนาะค่ะพี่น้อง เออ รีมิเกนล่ะค่ะ เมืองรีมิเกน นี่ค่ะ เห็นดอกไม้งามๆ นะคะ ทางเทิงนั่นก็เป็นต้นแอปเปิ้ลจ้ะ เป็นดงเลยเลยค่ะเด้อนี่ เป็นดงงามๆ Pad Thai เลย ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นดอกไม้งามๆ บ่ได้ดอกพี่น้องจ๋า Pad Thai น่ะ ต้องจอดจ้ะ Pad Thai เห็นอีหยังมากมาย แต่ Pad Thai บ่สะดุดตาเท่ากับดอกไม้เด้อค่ะเด้อ <laughs> มันเฮ็ดให้เฮาสดชื่น ปูสาดนั่งกินข้าวนี่ก็ได้เด้พี่น้องจ๋า เนี่ย ปูสาดนั่งกินข้าว มีความสุข ตำบักหุ่งจั่งซี้ คืออยู่เด้พี่น้อง แต่ตอนนี้คันไปไสก็คือสิไปผู้เดียวจ้ะ เพราะว่าลูกๆ เขาใหญ่หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ เขาก็บ่อยากสิไปนำเฮา แต่กี้แม่นอยู่แล้วไปไสไปกันจ้ะ ซุมื้อนี้เขาบ่ไปนำแล้ว เขาใหญ่เป็นหนุ่มหมดแล้ว คนน้อยๆ อีกบ่โดนก็ต้องหนีจากแม่คือกันจ้ะ บ่ได้หนีไปไสเด้พี่น้อง บ่ค่อยไปนำจั่งซี้นะ บ่ค่อยไปนำ ตอนนี้เพิ่นก็มีอารมณ์ที่ว่าอยากกอดแม่อยู่จั่งซี้นะ เนี่ย เห็นนะพี่น้องจ๋า บรรยากาศสวยงาม ตามท้องเรื่องค่ะ Pad Thai มาไกลเด้อค่ะเด้อ มากับรถจักรยานคันเก่า พอ Pad Thai อันเอาแบตเตอรี่ห่อมานำอีกแบตเตอรี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ กันเพิ่นหมดเนาะค่ะ จะได้บ่ต้องจูงกลับบ้าน เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า